คำเตือนครับคำเตือนคลิปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมไม่เหมาะกับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับเด็กๆไม่ควรรับชมและไม่ควรทำตามโดยเด็ดขาดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมขอขอบคุณทุกท่านครับ
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้นะครับผมโอเคเราจะมาเล่นในงบ100แล้วผมสูตรไหนดีใช้กับงบ100นะผม แต่ว่าสูตรนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบว่า เก็บทีละน้อยเนาะเก็บมากไม่ได้ครับผมทีละร้อยทีละร้อยอะไรประมาณนี้นะผมเดี๋ยวมาเรามาเริ่มกันเลยครับก่อนแรกเลย มันจะเป็นเทคนิคการไล่นะครับผม เปิดแรกเนี่ยตั้งแต่1ครับ เดี๋ยวเล่นให้ดูก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลัง เทคนิคยังไงบ้างเดี๋ยวเล่นให้ดูก่อน ส่วนนี้ก็ได้กำไรไม่มากนะแต่ว่ามันจะได้อยู่ประมาณ100ทีละร้อยอะไรประมาณนี้ ปึ๊บ ไปครับ เดี๋ยวเล่นให้ดูก่อนนะเล่นให้ดูก่อน เดี๋ยวไงเดี๋ยวบอกทีหลัง มาครับ3แถวครับ2คอมโบนะ องุ่นตาม มา3ครับ โอ้โหเกือบฟิตปิน ไม่ยัง เดี๋ยวดูนี่ก่อนดูไปเรื่อยๆก่อน5แถวมา โอเค22ครับ ส่วนนี้ก็จะได้กำไรอยู่ประมาณ100นะ มันจะเป็นการแบบ เก็บไปทีละเล็กทีละน้อยอะไรประมาณนี้ ไปต่อ5แถวมา ถ้า100เนี่ยก็พอครับแล้วก็ค่อยเข้ามาเล่นใหม่อีกทีหนึ่งประมาณนี้ อย่างที่ว่าค่อยๆเก็บไปทีละร้อย ปึ๊บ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 อ่ะ3แถวมา เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆก่อนครับ อ่ะตอนนี้มาอยู่ประมาณ30ขาดอีก70นะ อ่ะมันเป็นการไล่เบ็ดนะครับผมไล่เบ็ดไปถึง9เนาะแล้วก็ ไล่ แล้วก็กลับไปที่1ใหม่แล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นไปใหม่เนาะ พอครบถึง9ปุ๊บแล้วเราก็ไล่ลงมาอีกทีหนึ่งจะเป็นอย่างนั้นเนาะ เดี๋ยวมาดูว่าจะบวกหรือเปล่านะผมเล่นให้ดูก่อน อ่ะมาครับ27จัดไปน้อง ดูต่อลุยต่อ ชึบ โอ้โหเกือบ5แถวอีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบสำหรับตรงนี้อีกหนึ่งรอบหนึ่งครับ มา12ครับเบาๆไป ชุบโอเคข้างบนมา5แถวครับ ตอนนี้ขึ้นมาแล้ว30นะบวกมาแล้ว30เอา3 combo แล้วอย่างนี้มี free spin หรือเปล่า เฮ้ยโอ้โหช่องเดียวมงกุฎ เกือบได้ free spin มานะทีนี้ก็ ไล่ลงไปมาอีกทีนึงนะครับผมตั้งแต่1นะ ปั๊บมาครับ5แถว บวกมา3นะ เอาองุ่นมาครับสวยงาม ไปครับ2ครับผม ตอนนี้เหลืออีก50นะผมถึงเป้าหมายของเราเนาะ ไปต่อลุ้นต่อ อีกรอบนึงอีกรอบนึง ไหนดูซิเอาหูเกือบ5แถวต่อไป3ครับ5แถวมา สูตรนี้ต้องใจเย็นนะสำหรับคนที่ไม่โลภมากครับผม คิดแบบว่าเก็บหอมออมริบไปเรื่อยๆทีละเล็กทีละน้อย สูตรนี้ก็จะได้กำไรอยู่ประมาณ100 100หลักๆเลยนะ100อาจจะ100เศษๆสัก110 120อะไรประมาณนี้ เฮ้ยผิดหรือเปล่าวะ อีกหนึ่งรอบ ไปต่อที่6เลย ปั๊บมาครับจัดไป2คอมโบนะนี่มาแล้วรอแล้ว อ้าว4แถวก็มีครับมา50นี่ไง เรียบร้อย200แล้วจ้าแล้วมาครับเดี๋ยวไล่ครบเซตนะผมจะไล่ครบเซตเลย เนี่ยครับบวกง่ายๆครับผม ทีละ100ครับเก็บไปทีละ100สำหรับสูตรนี้เนาะมันก็ ถามว่าดีมันโอเคไหมสำหรับเก็บไปทีละ100ก็ถือว่าดีนะแต่ยังไม่ถึงครับ ขอดูอีก step หนึ่งก็คือแบบ ให้ไล่ไปถึง9พอเลย สำหรับสูตรนี้ มาครับ กดแบบกดเรื่อยๆใจเย็นๆค่อยๆกดไปเนาะสำหรับสูตรนี้อย่า ย้ำนะครับผมสำหรับคนที่แบบว่าไม่โลภมากเนาะเล่นแบบ เก็บไปทีละน้อยอะไรแบบนี้นะโอ้โหเกือบ free spin ย้ำนะย้ำนะย้ำแล้วนะ สำหรับคนไม่โลภนะ สูตรนี้นะ คนที่ต้องการกำไรสูงๆไม่แนะนำสูตรนี้นะผมสูตรนี้สำหรับคนที่แบบ เอาเก็บไปทีละน้อยอะไรประมาณนี้ มาครับได้3แถวต่อโอ้โหน่าจะ5เนาะ ได้แค่3ก็ยังดีมา ไปครับ6เหลือนิดเดียวจะถึงแล้วจะถึงเป้าหมายแล้วแหละ มา5แถว เรียบร้อยครับ เนี่ย <laughs> ง่ายๆอย่างนี้เลยนะท่านผู้ชมนะก็เก็บไปทีละร้อยครับ เวลาเล่นก็สัก10โมงขึ้น10โมงเช้าแล้ว10โมงขึ้น หรืออาจจะลองเช้าๆก็ได้นะผม นี่ผมตอนนี้ผมได้กำไรมาประมาณ100 ตอนที่เรามา115เราก็ได้มา115เหมือนกันประมาณนี้นะผมจะได้เท่าตัว ถ้าเกิดไล่อีก step หนึ่งทีนี้ มันจะเริ่มจะดูดนะผมได้กำไรร้อยหนึ่งก็ควรจะพอนะเดี๋ยวจะลองไล่ให้ดูนะผมลองให้ดูนะลองให้ดูมา ทีนี้จะบอกแล้วนะนี่ครับกดไปปุ๊บนี่กด1คือ bet ละ3ครั้งประมาณ bet ละ3ครั้งเนาะ โอเคมาไว้มาไว้ คือหลักๆเนี่ยมันจะได้อยู่100อ่ะ คือถ้าเกิดมันเริ่มดูดยุติเลย เนาะ ประมาณนั้นนะครับผม ถ้า คือมันได้อยู่ประมาณ100อ่ะสูงสุดที่ผมเคยเล่นได้ประมาณ100กำไร100คือมันได้แต่ว่ามันอาจจะน้อยแต่ว่ามันได้ชัวร์ๆมันได้แน่ เข้าใจไหม มันอาจจะไม่เยอะแต่ว่าสำหรับคุณไม่โลภผมก็ว่าโอเคนะ สูตรนี้ต้องใจเย็นครับกดแบบ ไม่ต้องรีบ เนี่ยช่องแรกมา ถ้าเกิดช่องแรกมาปุ๊บกดหยุดเลย ถึงภาพไหม ช่องแรกมาปุ๊บกดหยุดช่องแรกมาปุ๊บกดหยุดแล้วก็ปล่อยใน3รอบเนี่ยเราจะปล่อย1ครั้งอาจจะปล่อย1ครั้งหรือว่า หรือปล่อย2ครั้งก็ได้หรือว่าแบบ เข้าใจไหมคำว่าปล่อยน่าจะเข้าใจกันนะท่านผู้ชม คือปล่อยปุ๊บเรากดปุ๊บแล้วเราก็ปล่อยมันหยุดเอง หรือว่าเราจะกดหยุดนะก็คือเนี่ยรอช่องแรกก่อนรอช่องแรกหยุดปุ๊บเราก็กดเลย อย่างนี้นะครับผม ทีนี้เราก็ปล่อยผมกดแล้วโอ้โหมงกุฎลืมดูเกือบ5แถวนะ ทีนี้ผมไป4นะ ปึ๊บรอบแรกผมอาจจะปล่อยก่อนนี่คือปล่อยมันหยุดเองนะทีนี้กดแล้วผมจะหยุดนะ ปึ๊บ มาครับ นี่ จะเป็นอย่างนี้นะผมสำหรับสูตรนี้เนาะง่ายๆ แต่ว่าได้กำไรไม่เยอะนะผมบอกแล้วนะ แต่มันจะได้อยู่ประมาณ100กดแล้วหยุดต่อไป6ลองไล่ดู step หนึ่ง เพื่อจะเพิ่มมาอีกสัก10 20มา4แถว เห็นไหมทีนี้อาการมันเริ่มดูดเข้ามาแล้วผม อาการเริ่มดูดแล้วนะ เดี๋ยวขยับไปที่7เลย ปั๊มปั๊มปั๊ม กดรอบ เดี๋ยวปล่อยรอบที่2เริ่มดูดแล้วนะ โอเค งั้นมันเนี่ยมันเริ่มดูดแล้วครับผมเห็นไหมคือได้100เราก็พอเลยครับเราก็เอาไปถอนหรือว่าเอาไปเก็บไว้ก่อนนะผมหาที่เก็บหาอะไรเก็บไว้ก่อนเนาะอันนี้ผมเติมมา100เดี๋ยวผมจะเก็บไป100หรือว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเกณฑ์ถอนผมก็เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไปทีเรื่อยๆเก็บไปทีเรื่อยๆเพราะวันหนึ่งเราเล่นสัก3เกมวันหนึ่งเราก็ได้300แบบง่ายๆอะไรแบบนี้ เดี๋ยวเกมผมจะเล่นอีกเกมหนึ่งก็ได้นะผมเดี๋ยวจะค่อยมาทำอีกคลิปหนึ่งตอนคลิปนี้มา10นาทีกว่าๆแล้วเดี๋ยวมันก็จะ10นาทีแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะผมเล่นง่ายๆครับผมสูตร100เล่นสูตรนี้ได้นะท่านผู้ชมนะแต่ว่าสำหรับย้ำนะผมสำหรับคนที่ไม่โลภมากคือไม่หวังกำไรสูงนะผมเอ้ามือลั่น โอ้โหมือลั่นโอ้โหอะไรครับเนี่ย สำหรับคนที่ไม่ต้องการกำไรสูงครับผมแบบพอประมาณอะไรประมาณนี้เนาะโอเคส่วนคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกด Subscribe เป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปกันด้วยครับผมส่วนกิจกรรมถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดเนี่ยก็กดติดตามไว้นะจะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆครับผมเปิดการแจ้งเตือนไปด้วยนะโอเคส่วนคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผม